สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้สี่โมงครึ่งนะคะ สี่โมงเย็นครึ่ง เราจะไปบ้านคุณย่านะคะ คุณย่าจะขับรถพาวานกับมัสซิโมไปบ้านสวน ไปเล่นกับเด็กๆนะคะ ที่บ้านสวน เข้าหน้าร้อนแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้ ส่วนมากคนจะไปที่ทะเลนะคะ เสาร์อาทิตย์ จะไปทะเลเยอะมากเลย
Nonna c'è stanno macchina, visto?
แล้วก็หมู่บ้านก็จะเงียบมากเลยค่ะ ทุกคน ทุกคนจะไปทะเล แต่เราจะไปบ้านสวนค่ะ พาเด็กๆไปเล่นน้ำที่สระว่ายน้ำบ้านสวนค่ะทุกคนค่ะ คุณย่าเอารถมาจอดรอแล้วค่ะ
Lei?
วันนี้คุณย่าจะขับรถนะคะทุกคน
Seduta, dietro te.
ค่อยๆพากันไป วันนี้วานเอาผัดไทยนะคะ สองห่อนะคะ เอาไว้ให้ป้าเดียนา แล้วก็ป้ามีนานะคะ
Sì.
สองพี่น้องนะคะ นี่คุณย่ากำลังขับรถพาเราไปบ้านสวนนะคะ พ่อบ้านทำงานนะคะ ไม่ได้พาไป คุณย่าก็เลยขับรถพาไปค่ะคุณย่าก็ขับรถไม่เก่งเท่าไหร่นะคะ
Sì.
ค่อยๆขับไป นี่ดูบรรยากาศในหมู่บ้านไปด้วยนะคะ ก่อนที่เราจะถึงบ้านคุณป้าเดียนานะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ทางหมู่บ้านของเรานะคะ ทุกคนค่ะ ตามซอยเล็กๆแบบนี้นะคะ คุณย่าค่อยๆขับไป หวานนั่งข้างหน้าค่ะทุกคน ส่วนมัสซิโมนั่งข้างหลัง
Sì, dormi.
ในช่วง summer นี้นะ คะคุณป้าเดียนาแล้วก็ทุกคนนะคะ
Sì,
ก็จะไปนอนบ้านสวน เขามีบ้านสองหลังค่ะ สำหรับช่วง summer และช่วงหน้าหนาวนะคะ ทุกคน เวลาหน้าหนาวเขาจะเข้ามานอนในเมืองนะคะ ทุกคนค่ะ เพราะลมมันจะแรงนะคะ ส่วนหน้าร้อนนะคะ เขาก็จะไปนอนที่บ้านสวนกันนะคะ ที่บ้านเคยถ่ายวิดีโอให้ทุกคนดูนะคะ ทุกครั้ง บ้านสวนเขาคุณลุงเขาก็จะปลูกผักเยอะมากเลยค่ะ ผักผลไม้เอาไว้เอาไว้กินในครัวเรือนค่ะทุกคน ไม่ได้เอาไปขาย แล้วก็แจกพี่น้องถ้าเหลือกินนะคะ แต่ครอบครัวนี้ครอบครัวใหญ่ค่ะทุกคน คนไปเยี่ยมเยอะ มีงานเทศกาลเยอะที่บ้านนะคะ จัดปาร์ตี้บ่อย ก็จะเอาผักผลไม้ที่สวนนะคะ มาร่วมทำอาหารด้วย จะได้ประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยค่ะทุกคน เพราะว่าดินที่นี่นะคะ ปลูกผักงามมาก ไม่ต้องใส่สารหรือว่ายาฆ่าแมลงนะคะ ก็ผักก็สวยนะคะ ผักก็งาม เพราะว่าดินเขาสีดำนะคะทุกคน ดินดีมากๆ นี่คือสถานีรถไฟนะคะ ที่วานมาเจอส้มไปตลาดทุกครั้งนะคะทุกคน ข้างขวามือก็จะเป็นร้านอินเดียนะคะ เป็นโซนของอินเดียหมดเลยค่ะ ข้างล่างก็จะเปิดช็อปนะคะ ขายสินค้าของอินเดียนะคะ เยอะมากๆเลย ขวามือ ถ้าบ้านเราก็จะเปรียบไชน่าทาวน์ อันนี้ก็จะเป็นอินเดียปากีสถานทาวน์นะคะ ทุกคน ทั้งส่งเงินทั้งขายอาหารบ้านเขานะคะ ทุกอย่างมันก็จะมาซื้อที่นี่ ก็จะมีของเอเชียนะคะ ให้เราเลือกซื้อ เขาคงจะไม่ได้จ่ายภาษีนะคะ เพราะว่าร้านอินเดียเยอะมากเลยค่ะ ทุกคนแถวนี้ เปิดเยอะมาก ร้านอินเดียแล้วก็ร้านคนจีนนะคะ ทุกคน นี่แล้วก็อาหารไม่แพงด้วยค่ะ เวลาเราซื้อ สินค้าของในร้านอินเดียแล้วก็ร้านปากีสถานนะคะ ไม่แพงก็มีผักเยอะนะคะ ผักแต่ไม่ใช่ผักไทยนะคะ ก็จะเป็นส่วนมากก็จะเป็นพวกมะระขี้นก พวก มะแฟง พวกนี้นะคะ พวก หอมกระเทียม แล้วก็พวก
Aspetta, computer massimo fino adesso.
มัน ฝรั่งนะคะที่เขาใช้ทำของหวานนะคะ ทุกคนพวกเผือกพวกเนี้ย ก็คือสินค้าอินเดียนะคะ ทุกคนเราก็ทานได้ นี่ค่ะซอกแซก คนย่าขับรถค่อยๆขับรถไป แล้วก็ ดูไปด้วยกันค่ะบรรยากาศ ในเมืองปฏิปายานะคะ ทุกคนค่ะ นี่ซอกซอยแบบนี้ค่ะ เล็กๆแบบเนี้ย แล้วก็จะค่อยๆ ลัดเลาะไปค่ะคุณย่า ช่วงนี้ ก็เข้า summer ร้อนก็ประมาณถ้าร้อนสุดนะคะ ตอนนี้นะคะก็สามสิบองศา ตอนเช้าก็ประมาณยี่สิบนะคะยี่สิบองศา แต่แดดมันแรงมากค่ะทุกคน คงจะไปทะเลไปอ่าช่วงไปปลายเดือนนะคะทุกคน เพิ่งไปปลายเดือนกรกฎาคมช่วงนี้ยังไปไม่ได้ค่ะทุกคนค่ะ ไปบ้านสวนก่อนเพราะแฟนเขาทำงานส่วนมากถ้าจะไปก็ไปกับคุณย่านะคะให้คุณย่าพาไป นี่ค่ะอุโมงค์ก็มีทางอุโมงค์ลอดนะคะทุกคนค่ะนี่คุณย่ากำลังขับ ที่นี้มีร้านไชน่าด้วยนะคะทุกคนค่ะร้านคนจีนเขาจะเปิดนวดนะคะตอนนี้เขาปิดแล้วเพราะว่า ไม่ได้นวดโดยเฉพาะนะคะทุกคน ก็ทำอย่างอื่นด้วยทีนี้เขาเลยสั่งปิดนะคะ ร้านนวดสปา นี่ลงอุโมงค์แล้วก็จะเลี้ยวขวานะคะ นี่ก็ทางไปทะเลนะคะทุกคน บ้านป้ามีนากับป้าเดียนาใกล้กันนะคะทุกคนค่ะ ก็ใกล้ทะเลด้วยเวลาเข้าไปทะเลก็แป๊บเดียวนะคะทุกคนห้านาทีสิบนาทีก็ถึงแล้ว นี่หมู่บ้านปฏิปายานะคะนี่ก็คือทางออกนอกนะคะนี่ก็คือเส้นทาง ที่จะไปบ้านป้าเดียนาป้ามีนานะคะทุกคนค่ะที่บ้านเคยถ่ายให้ทุกคนดูประจำนะคะทุกคน นี่ดูบรรยากาศข้างทางนะคะซ้ายขวาก็จะปลูกกีวีนะคะทุกคน นี่บรรยากาศแล้วก็มีผักพวกสลัดนะคะที่เขาเป็นโดมสีขาวๆนะคะทุกคน ก็จะเป็นฟาร์มพวกผักสลัดนะคะทุกคนค่ะ นี่ นี่นะคะทางเหมือนต่างจังหวัดบ้านเราเลยเนาะไม่มีบ้านเยอะนะคะทุกคนค่ะ ก็เขาก็จะปลูกพวกผลไม้แบบนี้ค่ะ ทั้งซ้ายทั้งขวา ตอนนี้ อินเดียนะคะไอ เขาเรียกว่ามะเดื่ออินเดียนะคะยังไม่สุกนะคะทุกคนค่ะเพิ่งออกก็ยังไม่เยอะ แล้วก็ ลูก เขาเรียกว่าอะไรกระบองเพชรนะคะทุกคนค่ะก็ยังไม่ออก ก็ต้องรอเดือนหน้านะคะหวานว่า นี่ค่ะทางที่จะไปบ้าน ดูค่ะรถ รถสวนกันมาก็คือพวกนี้เขากำลังกลับมาจากไปทะเลนะคะ สวนทางกันมันก็เลยไม่ติดสำหรับฝั่งของเรานะคะ แต่ถ้าฝั่งซ้ายนี้รถจะติด เพราะว่าเขากลับมาจากไปทะเลนะคะ ทุกคน มันก็สี่โมงครึ่งแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ นี่เห็นไหม บรรยากาศต่างจังหวัดนะคะ บ้านนอกชนบทนะคะ นี่ เหมือนบ้านเราเลยค่ะ ทุกคนค่ะ คุณย่าค่อยๆขับไป เราก็ดูได้ดูบรรยากาศไปด้วยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเลี้ยวขวาก็จะเข้าบ้าน ป้าเดียนาป้ามีนาแล้วค่ะ บ้านป้าเดียนานี้จะก่อนบ้านของแจร่านะคะ ทุกคน นี่ ถึงแล้วเห็นไหมคะ ข้างซ้ายก็ติดถนนเลย บ้านสวนของป้าเดียนา น้องสาวของคุณย่านะคะ นี่เราถึงแล้ว ก็คือไปข้างหน้าอีกหน่อยก็เป็นบ้านของแจร่านะคะ เห็นไหมคะ ต้นไม้สูงๆตรงนู้น นี่เรารอ เปิดประตูค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างใน ไปทักทายทุกคนก่อนนะคะ ทุกคน เดี๋ยววันจะพาไปดูสวนผักของคุณลุงคุณป้าเดียนานะคะ ว่าปีนี้เขาได้ปลูกผักอะไรบ้าง เราเข้าไปทักทายเขาก่อน นี่มาถึงแล้ว เราไปทักทายคุณป้าก่อน ช่วง summer นี้ญาติๆเขาก็จะมา เล่นเยอะนะคะ ทุกคน เพราะว่าอยู่ในเมืองมันร้อน ถ้าออกมาข้างนอกจะอากาศดีนะคะ ส่วนมากเขาจะมานี่นะคะ มาเจอกันที่นี่ แล้วก็กลับบ้านไปนะคะ มาคุยกันแล้วก็กลับนะคะ ทุกคนค่ะ นี่มีที่กว้างเลยค่ะ ให้เด็กๆเล่น เรามาถึงแล้วเห็นไหมคะ ต้นหม่อนนะคะ ลูกมันออกไปหมดแล้วค่ะ ทุกคน คุณป้าบอก
นี่ค่ะต้นหม่อนยักษ์นะคะ ลูกดกมากนะคะ แต่วานมาช้าหน่อยค่ะ ก็เก็บกินไปหมดแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ เดือนที่แล้วนะคะ หล่นแล้วก็เก็บกินไปหมดแล้ว นั่นค่ะสวนผักของคุณป้าเดียนานะคะ แต่คุณลุงเขาเป็นคนปลูกนะคะ แกไม่ชอบอยู่เฉยๆดูหมาเฝ้าบ้าน ดูหมาเฝ้าบ้านตัวนี้นะคะ ทุกคนค่ะ ชื่อเจ้าแบล็กนะคะ ดูขโมยขึ้นบ้านสองครั้ง เป็นมิตรกับขโมยเลยค่ะ ทุกคน หมาอะไรก็ไม่ดุ อันนี้เขาเรียกอุตส่าห์เลี้ยงไว้เฝ้าบ้านนะคะ ทุกคน เพราะว่าช่วงหน้าหนาวเนาะ เขาจะไปนอนอยู่ที่ในเมือง หน้าร้อนก็จะปิดที่นี่ไว้นะคะ ก็จะมาดูทุกวัน ขโมยก็มาขึ้นบ้านนะแกสองครั้งมางัดเอาไอ้ทีวี แล้วก็อุปกรณ์เครื่องขวานนะคะ เอาไปหมดเลย ขนาดมาทุกวันนะคะ เขาดูนะคะ หมาไว้หมาก็ไม่เฝ้านะคะ ทุกคน หมาเป็นมิตรมาก ไม่เห่าไม่อะไรเลยค่ะ ทุกคนค่ะ นี่สวนผักของคุณป้าเดียนะ เดี๋ยววานจะพาทุกคนเข้าไปดูข้างในนะคะ นี่แกปลูกกินเฉพาะในครัวเรือนนะคะทุกคน นี่ข้างหลังก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะคะ ที่เขาเอาน้ำรองไว้ให้เด็กเล่นนะคะ นี่ เห็นวัยรุ่นเขาก็อยู่ตรงนี้นะคะ เล่นน้ำอยู่ตรงนี้ เด็กๆก็จะเล่นตรงนี้นะคะ หน้าร้อนก็จะทำประจำนะคะ ตลอด มาซิโมก็เล่นกับญาติๆ เดี๋ยวเดี๋ยววานพาทุกคนเข้าไปดูในสวนค่ะทุกคน นี่มีผักอะไรมั่ง นี่ค่ะบาซิลิโคนะคะทุกคน ผักใบโหระพานะคะ ก็เหมือนบ้านเรา ช่วงหน้าไหนสามารถปลูกผักได้ก็จะปลูกนะคะ มีมะเขือ มะเขือม่วง ใบโหระพา พวกนี้นะคะ หอมหอมพี่น้องใบโหระพาตรงนี้ กินกับก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากเลยนี่ กลิ่นหอมมาก งามงาม นี่ดูค่ะ มันได้กลิ่น ทีแรกว่านึกว่าใบแมงลัก แต่ไม่ใช่นะคะ ใบโหระพาค่ะทุกคน โหระพาเต็มๆเลยค่ะ กลิ่นนี้หอมมาก นี่ผัดเนาะ ใส่โหระพาเนาะ ผัดไก่โหระพานี่อร่อยมากเลย อยู่ที่บ้านวันก็มีนะคะ แต่วันไม่ได้เยอะขนาดนี้ นี่มะเขือ มะเขือม่วง แกเก็บกินไปหลายรอบแล้วค่ะ มะเขือม่วง อันนี้พวกเขาก็จะใส่เฉพาะพวกใส่ในสลัดนะคะทุกคน นี่ เห็นไหมคะมะเขือม่วง ต้นเท่านี้แต่ดกมากเลย นี่หลายรอบแล้วค่ะ เขาเก็บไปหลายรอบแล้ว ผักปลอดสารพิษค่ะทุกคน นี่มะเขือม่วงค่ะ นี่ยังแดดอยู่เลยนะคะ นี่วานออกมาถ่ายวิดีโอให้ทุกคนดู อันนี้ต้นซูกินี่นะคะทุกคน คล้ายๆไอ้ฟักทองบ้านเราเลยต้น นี่ วันชอบผักผลไม้มากๆเลยค่ะทุกคน เวลาเห็นสวนผัก อยากปลูกนะคะ แต่มันอยู่ไกล วันมาไม่ได้ แล้วเขาไม่รู้ด้วยค่ะว่าต้องปลูกยังไงผักเรา วันบอกแล้วแต่เขาก็ไม่รู้นะคะ ว่าจะต้องดูแลยังไง วันเคยเอามะละกอนะคะ ที่ปลูกต้นหนึ่งสูงเท่าหัว วานเอามาไว้ที่นี่นะคะ แต่หน้าหนาวตายหมดเลยค่ะ ทุกคนมะละกอ ถ้าเราไม่คุมดีๆนะคะ มันก็ตาย นี่บรรยากาศ เห็นคุณป้าแกบอกว่า ปีนี้ลูกพรุนไม่ออกดู ไอ้กระเทียมนะคะ หวานตากแดดแบบนี้เลย ถอนๆแล้วก็ตากแดดทิ้งไว้แบบนี้เลยค่ะ ดูลูกพรุนแกบอกว่าปีนี้มันไม่ออกค่ะทุกคนลูกพรุน คุณป้าแกบอก ลูกพรุนปีนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันถึงไม่ออกลูก แกก็บอกว่าแกแปลกเหมือนกัน นี่ก็มีแต่ไอ้ตัวนี้นะคะ องุ่น นี่ ไม่รู้มันจะรอดหรือเปล่า ถ้าร้อนๆมานี่ก็เหี่ยวไปเลยค่ะทุกคน ตายไปเลยนี่ ดูผักดูพริกค่ะ ดูพริก อันนี้เผ็ดนิดเดียวนะคะ ไม่ได้เผ็ดมาก ส่วนมากเขาจะไปทอดนะคะทุกคน หรือว่าทำน้ำพริก ถ้ามันแดงก็จะเอาใส่น้ำมันนะคะ มะกอก ใส่น้ำมันมะกอก แล้วก็ไอเอาน้ำส้มใส่นะคะ เอาโรยพิซซ่า เอาโรยพาสต้านะคะ ใครชอบเผ็ด อันนี้ไม่เผ็ดมาก นี่คุณลุงแกจะปลูกแบบนี้นะคะ แกชอบปลูกผัก แต่ละฤดูนะคะ แกก็ได้กิน ก็ปลูกกินเฉพาะในบ้านนะคะ ก็ดีหน่อยไม่ต้องซื้อ ดูค่ะพริกหยวก ไม่ใช่พริกหยวกพริกหวานใช่ไหม นี่ ดูต้นเล็กๆ แกไม่ได้ถอนหญ้าเลยค่ะทุกคน ได้กินก็ได้กิน ไม่ได้กินก็ไม่เป็นไร ประมาณนี้นะคะทุกคน นี่แต่มันดกมากเลย แข็งแรงมากเลยต้นเล็กๆ ลูกเต็มต้น ยังทนได้ นี่ค่ะ ถ้าบ้านวานอยู่ใกล้นะ เหมือนบ้านแจล่านะคะ วันก็จะมาให้แกปลูก พวกผักไทยบ้านเรานะคะทุกคน มะเขือยาวพวกนี้นะคะ ไอ้ถั่วฝักยาวพวกนี้นะคะทุกคน วานว่าน่าจะปลูกได้ แต่วานอยู่ไกลดูหอม คล้ายๆเกาหลีเลยเนาะ ปลูกแบบนี้หัวหอมต้นใหญ่ๆ ไปทำกิมจิ เอาไปใส่ไอ้แกงนะคะทุกคน ดูมะเขือต้นนี้ลูกใหญ่ๆ มะเขือม่วง ลูกกลมค่ะ นี่เมื่อกี้เป็นม่วงหรือดำไม่รู้ ผลยาวอันนี้ผลกลม คงจะแก่แล้วค่ะ แบบนี้ ลูกคงจะแก่แล้ว ต้นเล็กๆ แต่ลูกดกมากเลย ยาก็ไม่ได้ถอน นี่พริกเผ็ดนิดนึงค่ะ นี่ยังกระช่อดอกไม้ค่ะ ทุกคนพันนี้ พริกพันนี้นะคะ ยังกระช่อดอกไม้ เผ็ดค่ะทุกคน แต่ไม่เผ็ดเท่าพริกไทยเรา หวานกินได้สบายเลยค่ะทุกคน ประมาณสิบลูก เผ็ดเท่าพริกไทยเราหนึ่ง พริกจินดานะคะ หนึ่งเม็ด นี่ค่ะ แต่ดกมากๆ แต่คนที่นั่นเขาบอกว่ามันเผ็ดมาก แต่วานว่ามันไม่เผ็ดมากนะคะ ดูค่ะทุกคน ดูสวนผักของคุณลุง มีอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะคะ เดี๋ยววานจะพาทุกคนไปดูค่ะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นพวกมะเขือเทศค่ะทุกคนค่ะ ดูแกเก็บไปหลายรอบแล้ว ไอ้ตรงนั้นก็คือต้นมะกอกนะคะทุกคน เห็นป้าแกบอกว่าเอาไปไอ้แช่น้ำมันนะคะทุกคน เอาไปดอง นี่ กินเฉพาะในครัวเรือนนะคะ ไม่ได้ปลูกมาก นี่ ปลูกทุกอย่าง พอเพียงค่ะ คุณลุงแกชอบปลูก ปลูกอะไรก็ได้กินค่ะทุกคน ปลูกนิดปลูกหน่อยก็ได้กิน ไปเราไปดูต้นมะกอก วันถามคุณป้าบอกว่าเธอได้เก็บไปกินไหมเก็บไปทำน้ำมันไหมแกบอกว่าไม่ฉันเก็บไปแช่ อ่าดองแกบอกว่าเก็บไปดอง ใส่น้ำส้มแล้วก็เกลือนะคะต้มแล้วก็ใส่น้ำส้มและเกลือดองไว้นะคะอร่อยมากแกบอก อร่อยจริงๆค่ะทุกคนเขาทานเวลาอยู่ที่ร้านขายกาแฟพวกบาร์นะคะ ก็ตัวนี้มาเสิร์ฟ นี่ไอ้ตัวนี้ลูกอะไรไม่รู้นะคะทุกคนก็ผลไม้แหละ อันนี้อัลมอนด์นะคะต้นไม่ใช่อัลมอนด์ต้นถั่วนะคะทุกคน ต้นถั่ว ที่เขาทำช็อกโกแลตนะคะทุกคนค่ะนี่ นี่ต้นมันเป็นแบบนี้ อันนี้มันยังไม่แก่ค่ะทุกคนมันยังไม่ร่วง นี่ผลมันจะเป็นแบบนี้ ที่เขาไปทำช็อกโกแลต ทีนี้เขาเรียกโนเชนะคะทุกคนค่ะ ลูกนัดหรือเปล่าไม่แน่ใจ คนไทยเราเรียกลูกอะไรไม่รู้แต่ที่นี่เขาเรียกโนเชนะคะ นี่ ลูกเป็นแบบนี้ค่ะข้างในก็จะเป็นกลมๆ อร่อยมากมันๆนะคะเหมือนถั่วทั่วไปค่ะทุกคน นี่เราไปดูต้นฟีกิเรานะคะ ต้นมะเดื่อ อินเดียนะคะ นี่ ลูกมันยังไม่แก่นะคะทุกคนเพิ่งออก มันยังไม่สุก นี่ลูกอ่อนๆเองค่ะนี่เห็นไหมมันเพิ่งออก มันยังไม่สุกถ้าสุกจะเป็นสีม่วง นี่ค่ะยังไม่สุกเลย บางคนเขาก็ไปกินนะคะวันเห็นช่องหนึ่งเขาบอกว่าไปทำแกงเขียวหวาน มะเดื่อฝรั่ง นี่ค่ะคุณลุงบอกว่ามันยังไม่สุก ยังกินไม่ได้ วันก็เลยมาถ่ายให้ทุกคนดูก่อนมันยังไม่ใช่ช่วงของมัน เดี๋ยววานว่าคงสิ้นเดือนนี้นะคะคงจะได้กิน ดูผลมัน นี่ค่ะต้นมะเดื่อ ตอนนี้ที่ไทยก็ไปคนก็ไปปลูกเยอะนะเพราะพันธุ์แล้วไปปลูกที่ไทยเยอะเหมือนกันแพงด้วย นี่คนไทยชอบของนอกนี่ ผลไม้เห็นไหม นี่ค่ะยังแข็งๆอยู่เลยยังไม่สุกถ้ามันสุกมันจะเป็นผลสีม่วงหรือสีดำนะคะทุกคน ลูกมันก็จะนุ่มๆนิ่มๆขึ้นมาหน่อย นี่นะคะบรรยากาศสวนคุณป้าเดียนาแต่คุณป้าเดียนาไม่ได้ทำนะคะแต่คุณลุงเขาทำ แกไม่ชอบอยู่เฉยๆตัวนี้ทุกคนก็มานอนที่บ้านสวนทุกคนแล้วค่ะ ทั้งลูกประมาณสองครอบครัวสามครอบครัวก็มานอนที่นี่ นี่บรรยากาศสวนของคุณลุง ไปเราเดินไปดูอีกฝั่งค่ะทุกคนเดี๋ยววันจะพาทุกคนไปดูอีกฝั่งนะ ก็มีมะเขือด้วยค่ะ มะเขือพุ่ม มีมะเขือ มะเขือสั้นๆ มะเขือเสี้ยน ของคนอิตาเลียนนะคะ เขาไปส่วนมาก เขาจะไปต้มนะคะ ทุกคนไปทำสลัด ต้มแล้วใส่น้ำมัน ใส่เกลือนะคะ แล้วก็ใส่เปรี้ยวๆนะคะ น้ำส้ม นี่ เห็นไหม มันจะผลผลสั้นๆแบบนี้ค่ะ แข็ง มันจะแข็งๆ เขาจะต้มจนเปื่อยเลยนะคะนี่ บ้านเราไปตำเนาะ แต่ที่นี่เขาจะไม่กินดิบนะคะ เขาจะต้มให้มันสุกก่อน นี่สวน ไอ้ต้นพวกนี้ก็จะเป็นต้นส้มเขียวหวานนะคะ ทุกคน ที่เขาเอาไปคั้นน้ำนะคะ นี่ต้นส้มค่ะทุกคน นี่ ลูกพลับก็ยังไม่ออกนะคะ ทุกคนค่ะ ยังเล็กๆอยู่เลย ยังไม่สุก นี่อีกหนึ่ง ต้นมะเดื่อนะคะ ต้นมะเดื่อฝรั่ง ที่นี่เขาเรียกฟีกีนะคะ ทุกคน มันยังไม่สุกค่ะ นี่คงจะเป็นเดี๋ยวถ้ามันสุกแล้วหน้าของมันที่มันออกนะคะ เดี๋ยวมันจะไปถ่ายวิดีโอให้ทุกคนดูนะคะ นี่ก็ลูกพลับ ต้นลูกพลับยังไม่สุกเลยค่ะ รสชาติก็จะเหมือนอ่ามังคุดบ้านเรานะคะ เวลาสุก นี่ก็คือถัดไปนะคะ ผลไม้ถัดฤดู ฤดูถัดไปนะคะ ทุกคน อันนี้ก็ต้นส้มเขียวหวานค่ะ ทุกคนค่ะ นี่ สวนใครมีสวนเนาะ ตื่นขึ้นมาก็สดชื่นค่ะ มีอะไรให้เราชมให้เราดูให้เราไปเก็บกินนะคะ ทุกคน นี่ไปค่ะ เดินไปด้วยกันไปดู มะเขือเทศของคุณลุงแกเก็บไปหลายรอบแล้ว มีทั้งลูกใหญ่ลูกเล็ก นี่ ดูค่ะมะเขือเทศ ปลูกแบบนี้เลยค่ะ นี่แหละ คนอิตาเลียนเขาจะปลูกแบบนี้เลย กลัวมันล้มนะคะ เขาก็จะมีเอาอะไรขึงไว้นะคะ ทุกคน เพื่อไม่ให้มันล้มเยอะ ฝั่งหนึ่งก็จะเป็นลูกใหญ่นะคะ ธรรมชาติไม่ได้ใส่สารพิษ นี่ค่ะสวน อันนี้ก็จะเป็นอีกชนิดหนึ่งนะคะ ลูกเล็กๆ ใส่ส้มตำเนาะ ไอ้ตัวนี้ ไอ้ที่ฝั่งซ้ายใส่กินแบบสดๆนะ สลัด อร่อยมากเลย รสชาติอร่อยมากเลย นี่ นี่นะคะ ฝั่งซ้ายนี่ลูกใหญ่ๆเนี่ยค่ะ เอาใส่น้ำมันมะกอกแล้วก็เกลือนะคะ ทุกคน อุ้ยอร่อยมาก แล้วก็ใส่ใบไอ้บาซิลิโคนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ใบโหระพาของฝรั่ง ไอ้ตัวนี้ก็เป็นซุกี้นี่นะคะ พุ่มของซุกี้นี่นะคะ ทุกคน เป็นที่ของแกหมดเลยค่ะ ทุกคนค่ะนี่ ที่เขาไถกบไว้ อันนั้นก็คือบ้านนะคะ วันมาหลังบ้าน ทุกคนก็ว่ายน้ำอยู่ นี่มีลูกฟักลูกแฟงด้วยค่ะทุกคน เก็บปลูกนิดๆหน่อยๆ ปลูกทานเองในครัวค่ะทุกคนค่ะ นี่เห็นไหม แกปลูกมะเขือเทศจะกินบ่อยมาก แกก็เลยปลูกเยอะ มะเขือเทศเนี่ยค่ะ มีทุกเมนูเลย แกทำเองปั่นเอง เดี๋ยวช่วงหน้าร้อนแกก็จะเก็บ แกก็จะพากันทำไอ้มะเขือเทศเองนะคะ ทุกคนค่ะ ทำซอสมะเขือเทศ เก็บไว้ทานเองนะคะ เป็นร้อยๆเป็นพันๆค่ะทุกคน ไปซื้อมะเขือเทศจากสวนอื่นแล้วก็มาทำเองนะคะ นี่ ผลไม้นะคะ ทุกคนนี่ค่ะ พุนต้นนั้นนะคะ ที่วันเคยพาทุกคนมาเก็บดกมาก ตั้งหลายปีก่อน แต่ตอนนี้ไม่มีสักลูก เห็นไหมเขือเทศ เดี๋ยววัน ดูดู อันนี้ใบตัวนี้นะคะ เขาก็ไปทำกินนะคะ ทุกคนค่ะ ใบผักตรงนี้บ้านเราถือว่าเป็นวัชพืช ที่นี่เขากินนะคะ เขาบอกว่ามันเป็นยา มันเป็นลื่นๆนะคะ ทุกคน เวลาเรากินมันเป็นลื่นๆน่ะ นี่ค่ะ ต้นแบบนี้ บ้านเราเรียกว่าวัชพืชนะ แต่ที่นี่เขาบอกว่ากินได้ วันเคยเอาไปผัดน้ำมันหอยแล้วค่ะ มันก็เป็นลื่นๆ แต่ไม่อร่อยนะคะ แต่ว่ามันเป็นยา นี่ต้นพุนที่วันเคยมาเก็บแต่ก่อนนะคะ ทุกคน เดี๋ยวก่อนดกมาก แต่ตัวนี้นี่วันโชคดี วันได้ลูกหนึ่ง <laughs> วันได้ลูกหนึ่ง นี่แหละว่า วันจะกินลูกนี้แหละ มาเจอพอดี นี่ เดี๋ยวเราเดินไปดูลูกแพรทีนี้ อันนี้ต้นผักชีลาวฝรั่งนะคะ ทุกคน วันเคยเอาไปออมใส่ไก่อร่อยมาก หอมๆ อันนี้ก็จะเป็นลูกแพร เห็นไหมคะ ไม่ใหญ่นะคะ ทุกคน ปีนี้ลูกมันไม่ใหญ่เหมือนที่ผ่านมา เพราะว่าอากาศมันไม่คงที่ค่ะทุกคน นี่ยังไม่ใหญ่ แต่ก่อนลูกใหญ่นะคะ ทุกคนค่ะ นี่วันกินลูกพรุนก่อน เดี๋ยววันก็จะไปเด็ดกินลูกแพรต่อ ธรรมชาติ ลูกเล็กแบบนี้นะคะ แต่สุกแล้ว แก่แดดแล้ว นี่ เห็นไหมหลุด ถือแล้วก็หลุดเลย ก็กินคาต้นเลยค่ะ แบบนี้เลย อิ่มเลยอาหารเย็นนี้ ผลไม้ ลูกเล็กๆเอง มันไม่ใหญ่นะคะ แต่ปีนี้มันไม่ดก คือผลไม้มันไม่สวยไม่งามเลยค่ะทุกคน สวนของคุณลุงวันนี้นะคะ ที่วันมา แต่ก่อนจะลูกใหญ่ แล้วก็แอปเปิลก็จะลูกใหญ่ด้วย แต่นี้ลูกเล็กเล็ก แอปเปิล ดูค่ะ แอปเปิลก็ลูกเล็กเล็ก เห็นไหมคะ ต้นแอปเปิลนะคะ อยู่ข้างหน้าตรงนี้ นี่ต้นกระจิ๊ดเดียวเอง ยังไม่ใหญ่เลยค่ะทุกคน ดู ต้นแอปเปิล แต่ก่อนนะคะ ลูกใหญ่นะคะ ตัวนี้ได้แค่นี้ค่ะทุกคน ผลไม้ ดูป่าล้อมรอบ บ้านอยู่นอกๆนะคะนี่ ก็จะไม่เยอะเท่าไหร่ ก็อยู่ที่ใครที่มันนะคะทุกคน นี่ อันนี้ก็คือบ้านก็เครือข่าย ไอ้เครือญาติเดียวกันค่ะทุกคน แต่เขาไปอยู่ในเมืองนะคะ ไอ้นี้บ้านอยู่นอกๆนี่ยังไม่มีใครมาอยู่นะคะ ยังซ่อมไม่เสร็จ นี่ค่ะ บรรยากาศสวนของคุณป้าเดียนา
Black
นี่ต่อด้วยมาทักทายไอ้แบล็กก่อน
Black
ไอ้แบล็กนี่
Black
เล่นกับคนเหมือนเป็นเพื่อนเลยค่ะทุกคน
Black
ทำอะไร
Black
โจรมาคนแปลกหน้ามาไม่มีเห่า
Black
ค่ะทุกคนค่ะ
Black Black Black
วิ่งไปเล่นยังกระเด็กนะคะทุกคนไป
Black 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 Black
เล่นด้วยเฉยเลยค่ะทุกคนค่ะ
Ansari
หมาตัวนี้ใหญ่เฉยๆนะคะทุกคน
Ansi Niente. Lì.
นี่ ใคร เล่นกับมันก็ไปเล่นแบบนี้นะคะ
Eh, quando io chiamo tu non muovi mai.
นี่ชอบมากๆเลย จบไปด้วยคลิปนี้นะคะทุกคนค่ะ
Black. Ah, va.
เผื่อใครจะคิดถึงคุณป้ามีนาป้าเดียนา ญาติญาติมาบ้านสวนค่ะ วันนี้พาลูกมาว่ายน้ำ เดี๋ยวจะนำคลิปมาฝากนะคะทุกคนค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีนะคะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ